สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ผมได้มีโอกาสนำมีดหมอยุคต้นของหลวงพ่อเดิมมาให้พี่ๆได้รับชมกันครับ ก็จะมาดู ดูลักษณะเอกลักษณ์ มีดด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมกันครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้ามไม้ทรงปืนนะครับผม ก็จะให้มาดู ความงดงามของมีดหมอนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ครับผม ครับ พี่ๆพี่ๆบางท่านก็อยากให้ผม ชี้จุดที่ รายละเอียดให้ให้พี่ๆได้รับชมอันนี้ผมก็ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายครับผมก็อาจจะไม่ได้เช็คเกเทให้กับใครได้นะครับผมอันนี้เราก็จะมาดูในเนื้อหาของเหล็กแล้วกันครับอ่ะเห็นไหมครับเนื้อเหล็กเนื้อเหล็กก็จะมี เห็นไหมครับก็จะมีความดำเห็นไหมครับมีความ เงาเห็นไหมครับก็อันนี้ก็เป็นด้าน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่าเสียดสีหน่อยครับเสียดสีกับตัวฝักครับผมก็จะมีความความเงาเงาเหมือนกระจกเลยครับเห็นไหม ส่วนไหนที่ไม่ได้เจอเสียดสีเห็นไหมครับเนื้อเหล็กก็จะเป็นเหล็กดำเห็นไหมครับก็ที่เราพูดถึงกันเรื่องที่ว่าหลวงพ่อเดิมใบเหล็กดำนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเห็นไหม เห็นไหมครับ เนื้อเหล็กก็จะมีค่อนข้างที่จะมีสีดำเห็นไหมครับก็จะเป็นปานดำขึ้นมาแบบชัดเจน อันนี้ใบนี้ก็จะมีความแกร่งนะครับผม ค่อนข้างที่จะแกร่งมีความคมสูงเห็นไหมครับสนิมเนี่ยกินแทบไม่ลงเลยนะครับความแกร่งของเล่มเนี่ยผมชอบมากนะครับเล่มเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากรักมากเห็นไหมครับอันนี้ก็จะดูสันมีดเห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้ อันนี้ตัวใบมีดเนี่ยผมทำความสะอาดไปมั่งแล้วนะครับผมแต่ช่วงสันเนี่ยผมก็ยังปล่อย ปล่อยให้เห็นคราบความเก่าเห็นไหมครับ อ่าเห็นคราบความเก่าไหมครับเห็นขี้สนิมที่เกาะติดไหมครับอ่า ความเก่าและอายุของมีดก็จะชัดเจนอย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับผม เห็นไหม อ่าถ้าเป็นมีดใหม่ถ้าเป็นมีดใหม่ที่ทำมาใหม่ก็จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับผม เห็นไหมครับถ้าเป็นมีดมาทำสร้างขึ้นมาใหม่ๆก็จะแตกต่างกันชัดเจนเห็นไหมครับก็จะมีคราบสนิมขุ่มเห็นไหมครับก็จะขึ้นเป็นบางที่ครับผมเพราะว่า สนิมขุ่มพวกนี้ไม่ได้เกิดการตั้งใจที่จะให้ขึ้นครับผมก็จะขึ้นมาเป็นบางที่ที่เจอเหงื่อเจอไคล ครับเห็นไหมครับ เนื้อเนื้อเหล็กก็เป็นไงครับ เนื้อเหล็กก็จะเป็นเหล็กดำเห็นไหมครับเหมือนดำมาจากภายในเลยนะถ้าเรามองเห็นครับมีมีความดำ ครับผม เห็นไหมครับแล้วก็จะมีเห็นไหมครับก็จะจะมีตอกหัวแหวนผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าความหมายของช่างจะ จะจะทำมาเพื่ออะไรหรืออาจจะนะครับในความคิดผมก็คิดว่าอาจจะตอกเป็นหัวแหวนให้รู้ว่าเป็นมีดวัด อ่าประมาณนั้นนะครับผมเพราะมันเป็นมีดยุคต้นๆนะครับผม เห็นไหมครับอะไร อย่างยุคแล้วเราก็จะมาดูถึงเรื่องร่องเลือดครับส่วนมากที่เราจะพบเจอกันก็จะเป็นหนึ่งร่องเลือด สองร่องเลือดสามร่องเลือดที่ว่าหายากๆก็จะเป็นสองถึงสามร่องเลือด ที่จะเจอบ่อยครั้งก็จะเป็นร่องเลือดเดียว แต่เล่มนี้เล่มนี้ค่อนข้างที่น่าสะสมมากครับผม เล่มนี้จะเป็นห้าร่องเลือดนะครับผม ครับห้าร่องเลือดที่เราจะพบเจอด้ามปืนอย่างเงี้ยครับเราก็จะจะมีอยู่ในหนังสือปกดำนะครับผมหนังสือเล่มดำหลวงพ่อเดิม เราก็จะเห็นลวดลายพวกนี้ อ่าเห็นมีดหมอชนิดนี้มีอยู่แล้วนะครับผม อ่าอันนี้ก็มีในหนังสือเล่มดำอยู่นะครับผมแต่เล่มเนี้ยเป็นห้าร่องเลือดก็จะค่อนข้างที่จะหายากครับผมก็จะไม่ค่อยได้พบเจอกัน ครับผมและดูความเก่าของของเหล็กเห็นไหมครับ ที่เราเห็นกันมีดยุคกลางยุคปลายที่เป็นด้ามงา ด้ามงาฝักไม้ด้ามงาฝักงาอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเห็นไหมครับเห็นดูเนื้อเนื้อเหล็กจะเหมือนกันเลยไหมครับ ลองดู เห็นไหมครับก็จะมี ความดำเห็นไหมครับ อ่าดูดูลายลายตอกของช่างเห็นไหมครับชัดเจนเรื่องกระดูกนะครับส่วนที่ผมจะซื้อรับซื้อด้ามปืนผมมองผมผมจะชอบตรงเรื่องกระดูกมากนะครับจะเป็นจะเป็นเล่มเล็ก หรือเล่มใหญ่อย่างเล่มเนี้ยจะเป็นใบแปดนิ้วอ่ะก็จะมีความใหญ่ค่อนข้างที่จะพกใช้งานได้จริงครับผม นะที่ผมเจอเล่มเล็กๆกระดูกงูก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมอ่า อันนี้ผมได้ทำคลิปให้พี่ๆได้ดูกันได้รับชมกันเห็นไหมครับกระดูกงูเห็นไหมครับเรื่องกระดูกงู ที่ผมได้มาสองร่องเลือดที่ผ่านมือผมก็เป็น ตอกอย่างเดียวกันนะครับผมตอกลักษณะเดียวกันเลย ครับผมก็ดูเล่มนี้ดูเล่มนี้ ไว้เป็นแนวทางได้นะครับผมอ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับรายละเอียดค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมเล่มนี้ผมมองว่าสวย เห็นไหมครับ รายละเอียดสูง ช่างก็บรรจงในการสร้างขึ้นมาด้วยนะครับผมดูเห็นไหมครับก็จะมีลายกระหนกเห็นไหมลายไทยเห็นไหม มีลายไทยก็จะแตกต่างกับมีดหลวงพ่อลุ่งแบบชัดเจนเลยครับผมมีดหลวงพ่อลุ่งก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นเปลวเพลิงขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นลายไทยเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้จะยกตัวอย่างหลวงพ่อลุ่งนะครับคร่าวๆอ่ะ อันนี้เห็นไหมครับก็จะเป็นเปลวเพลิงขึ้นมาเห็นไหมครับ ร่องเลือดก็จะมีเปลวเพลิงอุดหัวอุดท้ายเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม อ่าเนี่ยครับเห็นไหม จะมีร่องเลือด แล้วก็จะมีเปลวเพลิงเห็นไหมครับแต่อันนี้ก็จะเป็นลายเขาเรียกอันนี้ก็จะเป็นลายไทยเห็นไหมครับ ที่เราจะเห็นมีดยุคกลางยุคปลายก็จะมีลายไทยเป็นดอกไม้มั่งอะไรมั่งที่ว่าไปอยู่ กับมีดอยู่กับมีดเสมาหรือน้องสิงห์ช่วงปลายๆก็จะเป็นพวกลายไทยซะส่วนมากครับผมก็จะชัดเจนอยู่อันนี้แต่เป็นนี้เป็นมีดยุคต้นนะครับผม อ่ะ ไอ้ส่วนเรื่องเก๊แท้อะไรเงี้ยครับผมก็ไม่ได้มีความรู้หรือความสามารถที่จะไปแยกแยะให้ใครครับผมผมก็ จะเล่นมีดด้วยความ ใจรักนะครับผมก็จะเอามาให้ดูวัสดุอ่าอันนี้เห็นไหมครับก็จะไปดูความเก่าของกันเห็นไหมครับก็จะมีตอกหมุดเห็นไหมครับหมุดก็จะเก่าไปพร้อมกันเลยเห็นไหม อ่า เห็นไหมครับมีคราบความเก่าเห็นไหมครับมีการเชื่อมนะ ครับ ช่างสมัยก่อนผมมองว่าท่านทำ ท่านทำชิ้นงานน่ะผมมองว่าท่านปานีตนะครับ <coughs> ทำอย่างใจเย็นนะครับผมเห็นไหมการฉลุเห็นไหมครับการการการชักล่องเออการชักล่องแทงตะไบเห็นไหมครับ ก็จะมีความอ่อนช้อยเห็นไหมครับ ที่ผมเจอมาก็จะเหมือนกันเลยนะครับแค่ต่างขนาดเฉยๆครับแต่ความแบบความเหมือนผมก็งงมากว่าช่างทำได้ไง เหมือนหมดเลยครับผมเนี่ยช่วงช่องไฟเห็นไหมช่วงช่องไฟความความห่างช่องไฟก็จะเหมือนกันเลย จะเล่มเป็นเล่มใหญ่หรือเล่มเล็กนะครับผมเห็นไหม เห็นไหมจะมีสันเห็นไหมมีดั้งขึ้นมาเห็นไหมตรง ตรงกลางก็จะมีดั้งเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมก็จะมีดั้งมาตรงเข้ามาครับเห็นไหมมีความอ่อนช้อยเห็นไหมครับมีความอ่อนช้อย เห็นไหมครับก็จะมีงอนขึ้นมาอ่า เห็นไหมครับแล้วดูความเก่า ความเก่าอายุของไม้นะครับ เห็นไหมครับก็จะชัดเจนเลย อ่ามีดใหม่ๆที่จะทำขึ้นมาก็ความเก่าก็จะไม่ได้ครับอายุของไม้ก็จะไม่ได้เห็นไหมครับเห็นการแทงตะไบไหมครับ อ่า ร่องรอยการแทงตะไบเห็นไหม ก็จะมีริ้วร่องรอยการแทงตะไบความคมก็จะหายหมดเลยครับจะขึ้นเป็นความมันจะเป็น เป็น เป็นร่องตะไบที่เราเห็นอยู่บางๆเห็นไหมครับก็จะมีความมันความแห้ง เห็นไหมครับ ไม้แทบจะขึ้นขวัญเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะมาดูเห็นไหมคราบการแทงตะไบเห็นไหมครับแล้วดูความความเก่า ฝังลึกเข้าไปเนื้อในเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม มีความแห้งแบบชัดเจนครับ เห็นไหมครับอ่ามีความแห้งอย่างชัดเจนเห็นไหมครับดูความอ่อนช้อยของของตูดด้ามนะครับผม เห็นไหม เห็นไหม อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับก็จะมีความอ่อนช้อยเห็นไหมครับเห็นไหม จะเป็นด้ามใหญ่หรือด้ามเล็กนะครับผมมองให้ดูเล่มนี้ไป ไปเปรียบเทียบน่าจะได้นะครับผมเพราะว่าเท่าที่ผมได้มีดมาที่เป็นด้ามปืนเหมือนกันแต่เป็นสองร่องเลือด อ่าเพราะส่วนมากเราจะพบเจอกันหนึ่งร่องเลือดกับสองร่องเลือดนะครับแต่ตัวด้ามวัสดุ เหมือนกันเลยครับไม่หนีกันเลยและเอกลักษณ์ครับผมความงาม นะครับเอกลักษณ์ครับผม เสน่ห์เสน่ห์เสน่ห์ความ ความโค้งอะไรที่ช่างเขาทำเหมือนกันหมดเลยครับจะเป็น ตัวข้องอตรงนี้อ่าเห็นไหมครับก็จะเหมือนกันเลยครับเนี่ยเห็นไหมก็จะมีหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อ ห้าข้อเห็นไหมครับ อ่า ห้าข้อ อ่าครับผม เห็นไหมครับแต่ส่วนเรื่องเก๊เทพี่ๆก็ต้องไปดูกันเอาเองนะครับผม อ่า อันนี้ผมก็จะให้ดูวัสดุในตาม ในตามชิ้นงานเจ้าที่ผมมีนะครับผม อ่าก็ดูเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆได้นะครับผม นี่เห็นไหมครับใบเหล็กก็จะเป็นใบเหล็กดำ เล่มนี้สวยมากครับผม ครับแล้วก็เป็น ด้ามปืนเล่มที่หายากครับ ครับเห็นไหมมีขนาดเห็นไหมครับ มีขนาดความใหญ่ก็ กำลังพกพาครับผม ใบความยาวของใบก็จะตกอยู่ที่แปดนิ้วนะครับผมจะเป็นใบแปดนิ้ว อ่ะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็จะจับจับได้ทางถนัดมือเห็นไหมครับ ก็จะเอาไว้ ป้องกันคุณไสยหรือเป็นเครื่องรางพกไว้ติดตัวหรือจะเป็นอาวุธคู่กายก็ดีนะครับผม ดูสันนะครับผมสันก็จะมีความหนาครับผมเหล็กเนื้อเหล็กเนื้อเหล็กก็จะเป็นเหล็กตีไฟเหล็กก็จะมีความแกร่ง ครับเห็นไหมครับก็จะมีการชุบแข็งชุบเหนียว ครับเห็นไหมครับสนิม สนิมแทบกินไม่ลงเลยครับเนี่ยเห็นไหม ตอนที่ได้มาสนิมกินกินผิวๆมาข้างบนนะพอผมเช็ดออกผมก็นึกว่าจะกินถึงเนื้อใน ก็ไม่ได้กินเข้าไปถึงเนื้อใน ก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆ ครับผม เห็นไหมครับแต่สันมีดก็ยังหลงเหลือไว้ให้เห็นอยู่ เพื่อเป็นความรู้หรืออาจจะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆที่กำลังที่อยากจะสับกำลังที่อยากจะสะสมนะครับผม เพราะว่ามีดหมอยุคกลางยุคปลายก็หลักหมื่นไปปลายถึงหลายๆแสนนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ การใช้นะครับผม และมีดหมอของยุคต้นน่ะมีดหมอของเดิมยุคต้นน่ะผมมองว่ายังเป็นมีดที่น่าใช้เรื่องพุทธคุณไม่แพ้กับมีดยุคกลางและยุคปลาย และราคาก็ยังพอจับต้องได้นะครับผมและ แต่ถามว่ามีดยุคต้นจริงๆหายากมากกว่ามีดยุคกลางยุคปลายนะครับผมเท่าที่เท่าที่ผมฟังมาเท่าที่ผมฟังมาจากเซียนยุคเก่า ครับ ก็ส่วนมากมีดยุคต้นก็จะไม่ค่อยได้มีใคร รู้ ก็จะเป็นเซียนยุคเก่าๆหรือว่าสายตรง ที่เขาจะรู้กันเขาก็จะเก็บมีดพวกนี้ไว้ใช้ไว้พกพาเพราะราคายังพอจับต้องได้ยัง ยังน่าใช้ครับผมส่วนมีดยุคกลางยุคปลายมีราคาเขาก็จะนำเพื่อนำเข้ามาเพื่อแบ่งปัน อ่าครับผมก็จะได้ราคาและกำไรมากมากกว่า อ่า เห็นไหมครับมีความดำความ มีความดำความแห้งความแกร่งครับในตัวมีด อ่า วันนี้ผมก็ได้นำมีดยุคต้นมาให้พี่ๆได้รับชมเห็น ก็อาจจะ จบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมาย ครับผมถ้าสิ่งไหนผมพูดผิดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้และ ส่วนเรื่องเช็คเก๊แท้ผมก็ยังไม่ได้มีความรู้ที่จะเก่งที่จะไปตอบใครได้ว่าแบบไหนเก๊แบบไหนแท้นะครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ ก็ขอให้พี่ๆได้ ดูถ้าไหนเป็นประโยชน์ก็ ขอบคุณครับผมอันไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านได้ ได้ผ่านไป ก็ผมขอขอบคุณขอฝากให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้หามีดหา เครื่องรางมีดหมอมาให้พี่ๆได้รับชมกันดูเสน่ห์ของมีดหมอไปพร้อมๆกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ